สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงนะคะ ริมโขงตอนเช้า อันนี้คือฝั่งขวา อันนั้นคือฝั่งซ้าย โอ้นี่นี่เขาจะถึงมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ อันนี้คือฝั่งขวานะคะ ฝั่งไทยนะคะ ลงมาหอย ฝั่งทั้งผุ่นคือฝั่งซ้ายพี่น้องสปปลาว ป๊าดมางามขนาดแต่พี่น้อง นี่คือวัดปากแซงนะคะ เราอยู่ที่หมองเฮามาล่ำมือขึ้นนี่พี่น้อง เบิ้งคุณอ่ะ ปื๊ดพระลานหินแต่ละหม่องสวยสวยสวย วิวสวยเอาวิวสวยมาฝากพี่ตอนน้องฮะน้องคนคิดฮอดบ้าน อันนี้คืออุบลนะครับพี่น้องอุบลอุบล พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งวิวเบิ่งวิว ซอยแจ็คกี้เนี่ยพุ่นอ่ะโอ้ย สวยสดงดงาม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ยามมื้อเช้า มึงนี่น้ำโขงช่วงนี้ก็ลดนะคะ พี่น้องฟังซ้าย โอ้ ทางพุ่นกสิแม่นวัด สวยงามอลามตา พุ่น
เสียงอีนี่
อีนี่ติ เออแม่นี่ดี กับอีเอเสื้อแดง เสื้อกูบ่
บ่แม่น
แมน
เอ๊ะติ
อีเอล่ะผู้ใหญ่ๆจังสัน ว่าแม่นผู้ใดกัน ว้ายพี่น้องบรรยากาศดีมาก มองพุ่นไงพี่น้องเบิ่งเนี่ยเอาซูมไปพี่น้องเบิ่งทางพุ่นก่อน
โอ้ยยายตองคือนางเอกมิวสิกนี่
เออเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล
ยายนี่ไปฟังเสียงคนเล่าโซกันหัวใจเนาะ
จาก มือโอ้ยบรรยากาศดี สาวฝั่งซ้าย ลอยน้ำไปหาผัวฟังผุนหอย
ตายน้ำก่อนได้ผัวพอดี
ไปกันแม่นวัด แล้วพี่น้องเอ้ยเมืองทางหมูข่อยขึ้นมาบัดนี้บัดหมูข่อยขึ้นไปนี่แล้วมันสั้นกัน
ว่ามันไก่ติไก่อยู่เด้
เออ มาไม่ใกล้ๆอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
เบิ่งเพิ่นย่าง
วิวงามงามมื้อนี้เขาเปื้อนน้ำตา บรรยากาศดีพี่น้องให้พี่น้องมาทำบุญทางวัดปากแซงเด้อ
กำลัง
คันพี่น้องมาแล้วก็อยู่ทางนี้มันคืออยู่ทางหลังวัดนะคะ
นี่เด้เข้ามานั่งเบิ่งพระอาทิตย์
อืม โอเคครับพี่น้องค่ะบ๊ายบาย ใต้ต้นสะแบงพระถังโปงแรงดังวอนวอน